รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Isuzu D-Max Blue Power พลังแรงสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ด้วยแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
ทั้งแรง ทั้งประหยัด แถมเงียบสุดๆ
Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
ความเร่งรีบของสังคมเมืองและความเจริญก้าวหน้าของโลก ทำให้ชีวิตมีการแข่งขันกันมากขึ้น ต้องทำงานหนักเพื่อให้มีรายได้เพียงพอกับรายจ่าย เมื่อทำงานหนักมากขึ้น อาจส่งผลให้เป็นโรคออฟฟิศซินโดรม ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าโรคบ้างาน เดิมพบมากในชายชาวญี่ปุ่น แต่ปัจจุบันพบในสังคมไทยแล้ว อาการปวดคอ ไหล่ หลัง อันเนื่องมาจากการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะคนที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์ และกลุ่มคนไอทีทั้งหลาย ที่ต้องทำงานอยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งวัน ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานในการใช้ชีวิตประจำวัน ท่านั่งบางท่าทางจะทำให้เกิดการโค้งงอผิดรูปของกระดูกได้ และบางท่าทางทำให้เกิดอาการตึง ยึด จนเกิดอาการปวดในที่สุด แบบนี้เรียกว่าออฟฟิศซินโดรม วันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากแพทย์หญิงสุธิดาเย็นจันทร์ ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรม ประสาทวิทยา โรงพยาบาลรามคำแหง จะมาพูดถึงโรคออฟฟิศซินโดรมกันครับ
สำหรับสัญญาณเตือนของเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะคะ บางคนก็จะมาบ่นเรื่องของอาการปวดหลัง ปวดต้นคอบ่านะคะ รวมไปถึงกล้ามเนื้อบั้นเอวนะคะ ถ้านั่งนานเนี่ยบางคนก็บอกว่ามีอาการชาต้นขานะคะ หรือปวดร้าวลงไปถึงที่ปลายเท้าได้นะคะ ในกรณีที่บางคนใส่ส้นสูงยืนหรือเดินเป็นเวลานานๆ ก็เกิดการอักเสบของตัวฝ่าเส้นเอ็นบริเวณฝ่าเท้าที่เรียกว่ารองช้ำนะคะ ก็ทำให้มีปัญหาของการเดินได้ค่ะ สำหรับสาเหตุของออฟฟิศซินโดรมนะคะ หลักๆเลยก็คือเกิดจากการที่เรานั่งหรือเพ่งจ้องใช้สายตาทำคอมพิวเตอร์นานเกินไปนะคะ แล้วก็อยู่อยู่ในท่าเดิมที่ไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อน ก็เกิดอาการเกร็งตึงของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น พอนานๆไปเกิดการอักเสบนะคะ แล้วก็มีพังผืดมารัด อันนี้เนี่ยก็จะไปกดทับเส้นประสาทอีกทีหนึ่ง ก็จะก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้ค่ะ สำหรับความร้ายแรงของโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะ ในระยะยาวถ้าเกิดเราอยู่ในท่าเดิมเป็นประจำก็จะก่อให้เกิดอาการปวดเรื้อรังนะคะ ก็จะรบกวนสมาธิในการทำงาน บางคนก็รบกวนการพักผ่อน ทำให้เกิดอาการนอนหลับไม่สนิทนะคะ ก็มีอาการปวดศีรษะ หรือว่าปวดเกร็งรอบกระบอกตา ตาพร่านะคะ เห็นภาพไม่ค่อยชัดเจนนะคะ บางคนนั่งนานไปไม่ค่อยได้ลุกไปเข้าห้องน้ำ ก่อให้เกิดอาการปัสสาวะแสบขัด ก็เป็นที่มาของเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบติดเชื้อ ซึ่งอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นตามมาอีกได้สำหรับในแง่เรื่องของการรักษานะคะ ในภาวะที่เรามีอาการปวดนะคะเกิดขึ้น การไปพบแพทย์เพื่อต้องดูว่าจำเป็นที่จะต้องรับประทานยา หรือว่าสั่งการ รักษาด้วยการทำกายภาพบำบัดนะก็จะเป็นตัวช่วยแก้อาการในเบื้องในช่วงแรกแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยเราควรป้องกันด้วยการจัดท่านั่งให้เหมาะสมนะคะหลีกเลี่ยงการนั่งหลังงอนั่งหลังค่อมเป็นระยะเวลานานๆนะคะเราก็หมั่นขยับเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆนะคะแล้วก็มีการบริหารที่เราเรียกว่า stretching exercise ก็คือการฝึกความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นนะคะเพื่อที่ให้กล้ามเนื้อกับ ข้อต่อต่างๆเนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วขึ้นนะคะสำคัญคือเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าสมองของเราที่ต้องเหนื่อยล้าหรือกล้ามเนื้อที่เหนื่อยล้าเนี่ยถ้าได้รับการพักผ่อนนอนหลับอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อเนื่องกันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูกลับขึ้นมาทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขต่อไปค่ะ
การทำงานเป็นสิ่งสำคัญ แต่ไม่ได้สำคัญที่สุดในชีวิต กลับเป็นการรักษาสุขภาพมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายหรือจิตใจ แต่ด้วยภาระการงานที่ทุกคนต้องทำนั้น เราก็สามารถที่จะผ่อนคลายหรือพักระหว่างทำงาน เพื่อการบริหารร่างกายไม่ให้เกิดโรคออฟฟิศซินโดรมได้ เพียงเวลาไม่กี่นาทีอาจช่วยชีวิตคุณตลอดไป
Isuzu D-Max Blue Power พลังแรงสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
แรงขึ้นนัก ตุกกุ้งได้เต็มท้ายผมวิ่งทำรอบได้มากขึ้น
Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก